ใจนี่อีกนิดนึง
เขาเรียกข้าวอะไรข้าวคลุกกะปิ
เอา เอากล่องหนึ่งเนาะ
เอาลอง
เอากล่องหนึ่ง
นี่คือลูกค้ารอคิวฮะข้าวคลุกกะปิ ตลาดหลักเมืองฮะเป็นตลาดเช้าขายดีมาก นี่ผักครับ
ขอบคุณนะคะ
ลูกค้าขาย มะม่วงยำ ยำมะม่วง
ลุงไม่ใส่พริก
ไข่ครับ เชียงพริกมะนาวครบเครื่องฮะ
ใจเย็น
อีกเยอะ คิวอีกเยอะ
ลูกค้าต้องรอคิวฮะ
ก็เห็นคนเยอะไงเลยยังไม่สั่ง
แม่ค้าต้องทำบัตรคิวแล้วต่อไป
ขายหลาย
มี
มันต้องเสียเวลาจับอีก
มีเจ้าหนึ่งที่ขายปลาร้าสับอยู่เพราะว่าขายประจำอยู่นี่ไม่รู้ตรงไหนเลยไม่ขาย
แอบไม่
ไปเรียนค่ะ เขาไปทำหน้าที่ของเขาละ เห็นไหมตอบถูกแล้ว ตอบไม่หนักแล้ว
บอกโรงเรียนทีนี้เรียนตั้งเก้าโมง
ช่วงนี้ไปแต่ตีห้าครึ่ง เพิ่งเปิดเรียนเทคโนน่ะ ดีจะมาโต๊ะลงให้หนูทำงานโอ้ยตาย คุณลุง
ไปหา
ค่ะ
เงินให้เขาเรียน
ค่ะ หน้าที่ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ ของพี่เขียวแล้วก็
นี่มีแถวครับ
เขียวเขียวแล้วก็นี่นี่
โอ้
เอาพิเศษสี่สิบ
เอาสี่สิบ
นี่ลูก
จ้ะแถวโน้นแถวนี้แล้วก็นี่
ตรงมีบัตรคิวละมั้งเนี่ย
ใจเย็นๆ
ต้องหาบัตรคิวให้เขาแล้วนะ
ทำไมไม่แจกบัตรคิว
มีแป๊บนึงเดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยวนี้แหละนั่นน่ะเนี่ยเขาสั่งไว้
ต้องแจกบัตรคิวแล้วนะ
อืมต้องทำบัตรคิวแล้ว
สามกล่องเลยนะคุณตา
วันนี้มาเองป่ะเนี่ย ฮะ วันหลังเราไปติดกันเนาะ
นี่มาเลยมาซื้อเองเนี่ย
มีลุง นี่เอาของมาใส่ให้เดียว มาใช้งานเลย นี่กี่กล่อง
ไม่เอาหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอเจ้าเดียวนะคะจ้ะจ้ะ
ไม่เอาหอม
อุ้ยเว้ยเฮ้ยขอโทษค่ะ เออไม่ได้เลยหรอกเดี๋ยวขอทานได้ไหม ขอทานจะให้เขาก่อน
เออมันเคยอ่ะนะ
นั่นเนี่ย
ไปก่อนเลย
นี่หมดยังลูก
นี่แล้วต่อเสื้อแดง
โอ้ของใครนี่มันสูงไปเนี่ย ของมิว
ระวังหนึ่ง
วางข้างล่างเลยจ้ะ ระวังดิ
อันนี้เจ้านี้ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกล่องไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ชิมเลยเอาถ่ายให้ดู
บ้า
เอาชิมกันได้เห็นนะ หน้าร้านเลย
เอากล่องเดียวใส่ถุงได้แล้ว
อย่าไปนู่น เอาไม่ใช่ของเรา <laughs> ใช่ของเรา
อันนี้ของเราเนี่ยแกแกกำลังทำอะไรอยู่
สองกล่องกล่องเดียว
กล่องเดียว อันนั้นของพี่เขา
อันนี้ช้อนได้ไหมค่าเนาะ
อันนี้ก็ต่อเสื้อแดงนะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของไปไหนล่ะ
ไปแล้ว หิวจัดรอไม่ไหวแล้ว ก็นั่งกินขนมจีบข้างหน้าปากซอยนึง
แป๊บนึง เราใจเย็นๆแป๊บนึง
โอ้พริกสดๆเลยครับ
คุณลงยืนไหวเนาะ
<laughs> ไม่ไหวก็ต้องไหวนะ
นี่เดี๋ยวน้าเตี้ยไปให้ลูกมันนะ
ปาดทำไมครับปาดกล่องทำไม
ให้มันหายใจออก
เผื่อผักมันจี เอาไว้กินกลางวันไม่ได้ไม่เอา
อ๋อ
มันจะได้ไม่เสีย
เฮ้ยไม่ใช่กดเซ็นเซอร์ไปเลยเหรอ เออถ่ายอยู่ไหม
อันนั้นของเดียว
กล่องกล่องเท่าไหร่ไหมคะ
สามห้าค่ะเสร็จแล้วค่ะ พ่อบอลบอกพี่เขาเสร็จแล้วพี่น่ะ ไอ้แก
ลองดูสิ โกรธลองดูสิว่าโกรธ
กดหลายรอบเลยฮะ เขาพี่มีสิบบาทมั้ย
รอเลย
ไม่มีอะอ๋อมีมีมีตังค์มาจะหามาให้
เพราะเหรียญสิบ จ้ะ ของพี่เสื้อแดงกล่องเดียว
ค่ะ
ตรงนี้กินตรงนี้เลย
เหรียญห้า
ขอบคุณค่ะ ทุกอย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอามะม่วงเยอะหน่อยครับเปรี้ยวๆเออ
เผ็ดไหมคะ
เผ็ดนิดนึงครับ อู้สุดยอดพอแล้ว
เอาไหม เสร็จแล้วค่ะเอาช้อนเอง ช้อนห้าบาท
หนึ่งสอง
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
จิบแล้วค่ะเดี๋ยวนะ
ตังทอน ที่ที่ให้ติ๊บ ค่ะ
ครับถ้าอร่อยแล้วให้ทิป ชิมเลยไหม
เดี๋ยวก็ชิมเด้อ หยุดไว้ใช่ไหมอยู่ตรงไหน
เอากุ้งไปเอาปูไปนึ่งแล้วเนี่ย
ก้อนอยู่ตรงไหน อยู่นี่เนี่ย
หยุดไปเลยแล้วกัน